ไม่เอากูไม่อยากคุยเรื่องเกาะกรูดแล้วดูว่ากูจะคงจะไม่ได้แล้วกูว่าคุยเรื่องคลิปดีกว่า เอามึงบอกมามึงบอกมาตรงๆมึงจะเอายังไง ถ้ามึงนะมึงไม่ทำตามที่คุยไว้กับกูนะ หนึ่งนะกูจะยึดทรัพย์มึง อ๋อมึงจะยึดทรัพย์เหรอ เฮ้ยมันตั้งเยอะนะมึงจะยึดอะไรของกูมั่งก็นั่นไงมึงมีอะไรในประเทศกูมั่งไงเออโทรคมนาคมนะมึงมีตั้งเยอะอ่ะกูจะยึด ทีวีช่องห้าทีวีช่องห้าของคแมนมึงเป็นเจ้าของกูก็จะยึด มึงไปลงทุนอย่างอื่นเทาๆดำๆคนเงินเส้นทางการเงินผ่านมาโน่นนี่นั่นคอเซนตรงเซ็นเตอร์นะมึงมีส่วนกูจะแชร์ กูจะแชร์มึงให้หมดเลยแล้วสุดท้ายพอกูยึดหมดแล้วกูแชร์หมดกูตบด้วยปล่อยคลิปมึง